เดี๋ยวครับคือหนูมีแฟนยังอ่ะ มียังอ่ะตอบหน่อยดิ มีแล้วค่ะ ฮะมีแล้วเหรองั้นก็ตายไปเถอะอีเหี้ย ตายไปซะแม่ง ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นรูปทั้งหมดให้กันด้วยนะครับเพื่อที่เราจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็จะเป็นเมนแรกของคลิปนะครับก็สำหรับใครนะครับที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับก็ทุกคนก็กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นรูปทั้งหมดให้กันด้วยนะครับคลิปมันจะได้แจ้งเตือนตรงเวลานะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ไปดูคลิปของเรากันเลยครับท่านผู้ชมครับไปกันเลยครับโอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MUNGZER Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับในวันนี้นะครับเราก็อยู่กิจกรรม ไม่ เอฟ เอฟ เมา ปืนใหม่ใช่ไหม น่าจะใช่ ใช่แหละนะก็โอ้โห เห็นชุดอโลกนี่มันแบบว่าแทงใจเราจริงๆเลยนะแบบว่าทุกคนคงจะเสียตังค์กับชุดนี้ไปประมาณเกือบพันกว่าเพชรนะครับทุกคนแล้วก็ Free Fire อัปเดตมาใหม่ถ้าทุกคนมีตัวละครอโลกอ่ะจะมีชุดนี้แบบไม่ต้องเสียตังค์ โอ้โหนี่มันสกาไททันนี่มันคือ skin ปืนในตำนานในยุค Free Fire เลยนะครับทุกคนและมันก็กลับมาแล้วนะครับทุกคนครับผมคิดว่านะครับกิจกรรมในรอบหน้าผมคิดว่ากล้ามทองกอดทองคงจะกลับมานะโอเคครับไปขอพูดมากทำเพลงผมก็จะทำการไปสุ่ม ปืนคันนี้โอ้โหมีหลายกระบอกมากเลยนะเราก็จะมีการสุ่ม skin ปืนนี้นะครับไม่รู้นะครับว่าเราจะหมดไปกี่เพชรนะครับทุกคนครับทุกคนคิดว่าผมหมดไปกี่เพชรก็ลองคอมเมนต์มานะครับใช้ step หนึ่งหมุนสิบครั้งหนึ่งครั้งไปครับผมออกแล้วในออกนะครับทุกคนสิบครั้งไปฮึบฮึบโอเคเอาไว้ว่าก็ฝากกันกดไลค์ให้รายการเสียตังค์พันแพงกันด้วยนะครับทุกคนครับไปดูกันเลย
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid.
ตอนนี้โทเค็นเราก็ครบหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับ สวมใส่เลยละกันแล้วคือมันแลกได้อันเดียวด้วย skin ปืนไททันนะครับผมหมดไปประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับทุกคนครับแค่กระบอกเดียวนะครับทุกคนครับบอกเลยครับว่าหมดปลอบเปลือกเลยนะครับทุกคนครับมาดูกันเลยครับว่า skin ปืนในตำนานเนี่ยมันจะเก่งมันจะโหดมันจะแรงมันจะแม่นแค่ไหนก็ลองไปรับชมกันเลยนะครับทุกคนครับไปดูกันเลย ผมก็ไม่รู้นะว่าสกาเนี่ยหาจากไหนนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเพราะว่าเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยมันมักจะไม่เจอปืนที่ผมอยากทำอ่ะไม่รู้ทำไมเกมนี้มีคนหรือเปล่าเอ่ยไม่น่าจะมีคนนะครับทุกคนครับอันดับแรกนะครับเราต้องทำการปืนหาปืนหาปืนสกาให้เจอและมีคนใกล้ๆผมและผมก็ยิงการใช้ปืนนี้ อุ้ยเฮ้ย The Flash The Flash ผมเจอ The Flash เมืองไทยไหนครับน้องออกมาเดี๋ยวพี่พี่พี่จะยิงน้องไหนไหนไหน พี่ยิงเอครับน้อง และมันรอดไปได้ไงวันนี้แต่ว่ามันยิงรัวมากๆเลยนะครับสกาไททันเนี่ยคือผมไม่เคยเล่นสกานี้มาก่อนแล้วก็มีคนข้างหน้าผมแล้วก็ทำการ ออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหายตัวไปไหนแล้ววะทุกคนเมื่อกี้ยังเห็นมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้อยู่เลยอะไหนวะพวกเองอ๋อเจอแล้วอยู่บ้านเขียวแล้วก็มีคนโดดตรงหน้าด้วยกาโดดตรงหน้าเหรอพี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตุ๊ดมาดิครับสกาบูสกาบูสกาบู นี่แน่เข้าหัวไปดิกระโดดยิงหัวแตกแตกเราก็มันจะมีคนข้างหน้าเราเนี่ยครับทุกคนเหมือนมันจะบุกกันแล้วอ่ะมันบุกกันแล้วใช่ไหมคือกูอ๋อข้างบนนี่เองอยู่ข้างบนทุกคนครับนี่ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บูกันกูมาเสือกพวกมึงมึงก็ตายกันไปห่าเฮ้ย เฮ้ยใครวะอยู่ไหนวะไม่เห็นตัวเลยกูจะตายผมจะตายทุกคน เฮ้ย step <laughs> นี่คือ step ของผมเดี๋ยวคนดูยา step แบบว่าแอบไปหล่อยเขาตอนที่เขากำลังแบบว่ามีสลมุนเสือกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ยิงการไปหล่อยพวกมันอ่ะนะ โคตรเกรียนโคตรโหดขนาดยิงธรรมดาก็ยังกินเกรียนก็มังเซอร์แหละครับทุกคนราชาแห่งการเกรียนก็ต้องผมแล้วสินะ ลูกซองลูกซองอยู่ไหนวะเนี่ยลูกซองมันอยู่ไหนกันเอ่ยมันจะมีคนหรือ
Quadra kill.
อร่อยจัด มันมีคนยิงอะไรสักอย่างใกล้เราเนี่ยต้นครับแบบว่าผมจะทำการไปออกจากเมืองนี้แล้วก็ยังจะเจอคนอยู่ใกล้เอ่อ หนูคะ หนูครับคือหนูมีแฟนยังอ่ะ มียังอ่ะตอบหน่อยดิ มีแล้วค่ะฮะมีแล้วเหรองั้นก็ตายไปเถอะอีเหี้ย ตายไปซะแม่ง คือแม่งมันตอบว่ามีแฟนผมว่าฆ่าแม่งให้ตายเลยทุกคนครับ จะมีคนนะครับผม เอิดหรอเอิดหรอและมีคนและมีคนขี่รถใกล้ๆแถวๆนี้แล้วมันมีกี่ตี้สองตี้แน่นอนทุกคนครับเพราะว่ามีรถอีกคันแล้วก็มีคนนั่งไอ้วอีกคันหนึ่งทุกคนมันบู๊จังวะโอ้ยมีคนชนกัน มีคนชนกันกูขอล้านคิวเฮ้ยเฮ้ย เอามาดิมาดิ มาดิ อะไรอะอะไรอะ <laughs> เฮ้ยโชคดีด้วยครับเมื่อกี้ผมฟุกเข้าหัวด้วยด้วยครับอื ปืนนี้มันดีจัดเลยสกาไททันเนี่ยทุกคนครับผมคุ้มไหมเนี่ยที่ผมซื้อสกาไททันมาเนี่ยจากที่ผมไปดูมานะครับสกาไททันกับสกาสลามนะครับมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะเพราะว่าจะพูดยังไงดีล่ะเพราะว่าสกาไททันกับสกาสลามเนี่ยมันก็ status คล้ายๆกันทุกคนครับอืมโคตรเหมือนกันเลยเอาง่ายๆแค่เปลี่ยนความเร็ว reload กับ magazine เฉยๆทุกคนครับเนี่ยคือสกาไททันนะครับ magazine มันจะน้อยกว่าสกาสลามนะครับเพราะว่าสกาสลามนะครับมันจะลดแค่ reload เฉยๆนะทุกคนและนี่ก็คือข้อแตกต่างสกาไททันแล้วก็สกาสลามอะนะแล้วแต่คนชอบใครชอบสกาไททันหรือว่าสกาสลามก็ลองคอมเมนต์มานะครับทุกคนโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมผมไม่อยากเล่นปืนช้าตัวเนี้ยมันไม่ชอบมันไม่เอามันไม่ใช่มันไม่ใช่คู่ครองของฉันนะนะมันมีปืนอะไรซื้อได้ปะเนี่ยอยากเล่นปืนอะไรเดี๋ยวปืนลูกซองมีป่ะปืนลูกซอง ไม่เอาลูกซองนี้ได้ปะเอา snipe ดีกว่าป่ะทุกคนคือผมไม่เคยเล่น snipe เลยครับผมจะลองมาเล่น snipe ครั้งแรกนะไม่รู้นะครับว่าเราจะรอดไหมนะครับในการเล่น snipe ในคลิปนี้ทุกคน snipe snipe ไม่เคยเล่นด้วยอ่ะประเด็นน่ะจะรอดไหม MUNGZER คุงลุย แต่ว่านะครับเราไม่มี snipe แล้วก็เราก็ไม่มีปืนชาร์จเนี่ยเราจะรอดไหมทุกคนแต่ว่าถ้าเราเจอศัตรูเล่นปืนชาร์จเราจะรอดไหมเนี่ยก็รอรับชมเนี่ยทุกคน <laughs> ขอรอดแบบแห้งๆ ล้ม อะไรครับจะชุบอะไรมี skill ซุปและใช้ใหญ่นะเก็บของไม่ได้อีกทุกคนผมจะตุยผมจะตุยมีเครื่องร่อนนะครับทุกคนครับแล้วก็จะทำการใช้เครื่องนี้บินสู่เวหาไปเลยนะครับทุกคน มันจะไกลแค่ไหนวะเนี่ย มันจะมีคนใกล้ๆเราเนี่ยทุกคน เชี่ยละ ล้ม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 ตายไปดิน้อง มันมีคนใกล้ๆเราว่าเราจะตายแล้ววงก็แรงแรงอือหือขอแล้วครับมีคนข้างหน้าอีกโอ้โห คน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  แม็กหมด ไอ้เฮียแม็กหมดทุกคน ตายไปดิผมมีสกาไททันเว้ยแม็กหมดแล้วไงใจมันสู้ก็จะสู้ต่อละครับ คือผมไม่เคยได้แชมป์มาก่อนผมจะได้แชมป์ไหมนะทุกคนนะขอให้ผมได้แชมป์ล่ะนะครับทุกคนครับสกาไททันเนี่ยเติมมาแพงเราต้องทำการเล่นให้คุ้มกระบอกละสามสี่พันของผม เฮ้ย มาดิ ตรงไหน ไม่รู้ มันเจ็บหนักมันไม่ตายวะน่ะ โอ้โหมันเจ็บหนักแต่มันไม่ตาย ตายโอ้โห ว่าตึงเหมือนกันนะเนี่ยคนดู ก็ตึงเหมือนกันแหละปุ๊บโอ้โหแล้วก็เราก็ได้เจอปืนชาร์จยูซี่มาอย่างนี้ต้องได้แชมป์แล้วไหมขอได้แชมป์แหละได้แชมป์ครั้งแรกเอาไปฝากเพื่อนๆนะครับผมแต่ว่าเพื่อนผมก็ ช่างมันเถอะผมเป็นการชักแต่ทำไม Barrett ผมไม่มี skin ปืนวะเนี่ยทุกคนเอาไว้ว่านะครับถ้าวันไหนมี skin ปืน Barrett เข้ามาผมก็จะมีการไปจัดมันนะนะเจอแบบ snipe ทุกคนและมีคนใกล้ๆเรานะ ทุกคนครับทุกคนครับ อุ้ย ไม่กูไม่เซียนเหมือนคนอื่นเขาเล่น snipe เลยวะ <laughs> อยากเซียนแต่ไม่เซียนนะทุกคนคือผมอยากเล่นเป็นนะแต่ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับใช่ละใช่ละ เดี๋ยวว่าทุกคนข้างหลังมีไหมข้างหลังมีไหมขอให้ข้างหลังอย่ามีนะ อยู่ไหนวะ ผมขอเข้าวงก่อนแล้วกันทุกคนผมจะตายอ่ะไม่อยากตายด้วยมีคนข้างล่างนะทุกคนครับล่างก็มีหลังก็มีจะเอาไงทีนี้ เอามาดิมาดิลุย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 ไปอยู่ตรงไหนวะ ระเบิดระเบิดมาเมื่อกี้ระเบิดอยู่ใกล้เรา ข้างบนเหรอทุกคน มันจะมีคนอยู่ข้างบนนะครับผมก็ยัง ไป เชี่ยแล้วมันไม่ตายวะมันอืดจังวะ กูปล่อยให้มันรอดได้ไงเนี่ย ตายดิอือหือคือผมปล่อยให้มันรอดได้ไงวะไม่เข้าใจเลยจริงๆเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็เดินหนึ่งกันแล้วเดฟทุกคนครับมาดูกันนะครับว่าผมจะได้แชมป์ไหมเดฟทุกคนจะได้แชมป์ไหมเอ่ยลุ้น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 แล้วอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะไม่รู้ช่างมันเถอะนะครับจะได้แชมป์ไหมเอ่ยจะได้แชมป์ไหมเอ่ยก็มารับชมกับช่องมังเซอร์นะครับถ้าผมได้แชมป์นะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับแต่ว่าทำไมบ้านมันเยอะจังเลยบ้านโคตรเยอะครับลุยลุยลุยเอาไอ้วอลออกมา ได้เวลานั่งตั้งไอ้วอลคุณอยู่ไหนครับเนี่ยออกมาเดี๋ยวครับ วิ่งเลยแล้วกันเพราะว่าเราก็ได้หนึ่งกันแล้วใช่ไหมแล้วก็จะขอวิ่งไปเลย ใช่ละไอคนที่ผมยิงก็ต้นเกม อ้า เชี่ยไปรอดได้ไงอ่ะ โอ้ยอดได้ที่หนึ่งไปฝากเพื่อนๆเลย โอ้โห คือเมื่อกี้ผมยิงไปหนึ่งเมตรใช่ไหมแล้วก็ทำการสับหัวแต่ว่ามันเออตายเลยจะมาโชว์หัวสักหน่อยอ่ะ อืมท้อว่ะก็เอาเป็นว่านะครับมีใครชอบคลิปแบบนี้กันไหมด้วยครับใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาให้กำลังใจให้คอมเมนต์ให้ความรู้ให้ความคิดเห็นกันได้ดีครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดติดตามช่องนี้กดไลค์ช่องนี้กดกระดิ่งให้ช่องนี้ช่องมังเซอร์กันด้วยนะครับผมก็ขอตัวปิดคลิปนะขอตัวไปแล้วนะครับ See you again ครับ